Work it.
สวัสดีค่ะ ฟ้า The Face นะคะ วันนี้ฟ้าก็มานวดหน้าฉ่ำวาวที่ Claire by SLC ค่ะ มี สาม ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่แบบตื่นเต้นมากก็คือเป็น snail ทำให้ดึงเซลล์ผิวที่ตายไปแล้วอะค่ะออก ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนค่ะ พอทำแล้วก็รู้สึกผิวสะอาดมากๆค่ะ มาร์กแม่เหล็กตอนที่เขาดึงออกก็คือรู้สึกเหมือนแบบผิวเรามันได้ดึงแบบรูขุมขนเราสบายมากขึ้นนะคะพ่นวิตามินก็คือกลิ่นหอมมาก แล้วก็พอพ่นเสร็จก็รู้สึกหน้าแบบชุ่มน้ำชุ่มฉ่ำมากค่ะ ระหว่างนวดพี่เขานวดสบายมาก พอทำแล้วหน้าเราก็รู้สึกสะอาดมากขึ้น ชุ่มฉ่ำขึ้นทันที เหมือนหน้าเรามีออร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ พอฟ้าก็มีปัญหาผิวแห้งเหมือนกัน พอทำแล้วก็รู้สึกแบบผิวมันชุ่มชื้นขึ้นจริงๆค่ะ ก็อยากแนะนำค่ะ
Oh.